วันแห่งมหาปิติ ในวาระครบรอบ 51 พรรษาของหลวงพ่อธรรมชโย วันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม ซึ่งตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 ที่คณะผู้มีจิตศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นในพระพุทธศาสนา มาร่วมกันสร้างบุญบารมี ด้วยความอเลิศเบิกบาน พร้อมเพรียงกัน ในงานบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไร แต่ทุกท่านก็ไม่หวั่นไหว กลับยึดเอาบุญเป็นที่ตั้ง ทุ่มเทตัดใจสร้างบุญใหญ่ ในส่วนของเจ้าภาพที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ต่างมีความรู้สึกปลื้มใจกับงานบุญที่เกิดขึ้น
วันนี้เป็นวันที่ลูกๆปลื้มปิติใจนะคะและลึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะเป็นวันธรรมชัยคือวันที่หลวงพ่อชนะแล้วก็คือหลวงพ่อได้เข้าสู่เพศสมณะนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราเป็นผู้นำในการสร้างบารมีของเรานะคะ หลวงพ่อมีพระคุณต่อลูกๆเป็นอย่างมาก วันนี้ลูกมาทำบุญทอดผ้าป่าและมาทำบุญทุกบุญเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คือลูกๆก็โชคดีมากที่ได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เทศนาสั่งสอนแล้วนำคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ลูกได้รู้ความจริงของชีวิต และลูกก็ได้สร้างบุญบารมีตามติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็จะได้บุญกับหลวงพ่อ ไปทุกภพทุกชาติ
ลูกหลวงพ่อกันก็มากันนะครับคับคั่งนะครับ แต่ก็มาด้วยความปลอดภัยนะครับ ทุกคนก็ป้องกันอย่างดีเลยครับ ตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะครับนะมาด้วยความปลื้มปิติ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความ alert นะครับ แล้วก็เบิกบานในบุญกันทุกคนเลยนะครับนะฮะก็ขอเอาบุญนี้นะครับ ฝากกับทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ถึงแม้จะสถานการณ์จะเป็นไงนะครับ เราก็จะหยุดในการสร้างบารมีนะครับ เพราะบุญเป็นเบื้องหลังความสุขความสำเร็จนะครับ แล้วก็ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยนะครับ วันนี้ก็มากตัญญูหลวงพ่อนะครับ ด้วยการปิดกองนะครับกฐินปีนี้นะครับนะเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
วันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีใครคนหนึ่งคอยพร่ำสอน ให้รู้เรื่องกฎแห่งกรรม ให้รู้จักตัวเอง คิดถึงใครคนหนึ่งมาก ๆ ที่สุดในโลกเลยค่ะ ก็ตั้งใจมาเอาบุญใหญ่ ซึ่งเป็นวันธรรมดา แต่ว่าสาธุชนที่มากันเป็นหลายหมื่นท่านค่ะ วันนี้ดีใจปลื้มใจค่ะ ตั้งใจทำความดีทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเอาบุญบูชาธรรม ให้ใครคนหนึ่ง เขาคนนั้นเราตั้งใจ ทำดีทำดีตลอดชีวิตทำดีตลอดไปที่เหมือนใครคนหนึ่งพร่ำสอนบอกตลอดเวลาค่ะเราจะไม่เคยทิ้งบุญเราจะอยู่ในบุญอยู่ในบุญตลอดเวลาซึ่งความยากจนเข็ญใจในการทำมาหากินเงินทองเนี่ยหาได้มายากเย็นมากค่ะก็ไม่ใช่ว่าง่ายทุกวันทุกเช้าจะมาถวายภัตตาหารจะเอาบุญตลอดให้กับตัวเองให้อานิสงส์ผลบุญเนี่ยมันจะสวนกระแสสวนทางโลกเราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำให้เราใจใสใจสว่างดึงดูดทรัพย์สมบัติดึงดูดอายตนะสิ่งดีๆเราทำธุรกิจของเราก็เจริญรุ่งเรืองก็มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นคือเรารักบุญเราอยู่ในบุญเราได้สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ตลอดเวลาที่เข้ามาในวัดนี้
วันนี้ก็ปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานทอดผ้าป่าธรรมชัยในวันนี้นะคะ เป็นวันแห่งชัยชนะวันหนึ่งของ ลูกหลานหลวงพ่อทุกๆคนนะคะ สาธุชนมาร่วมบุญกันมากมายเลยนะคะ ก็ปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่วันหนึ่งของลูกพระธรรมทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนให้หมั่นนำคำสอนของหลวงพ่อนะคะ นำไปปฏิบัติใช้สร้างบุญทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้ได้มากที่สุดนะคะ ทุกอย่างก็จะสามารถช่วยภัยพิบัติหรือภัยต่างๆของประเทศและโลกของเราได้ค่ะ
วันนี้มีความปลาบปลื้มมาก เป็นวันทอดผ้าป่าธรรมชัย ดีใจที่เห็นลูกหลานของหลวงปู่ ได้มารวมกันทอดผ้าป่าในวันนี้วันธรรมชัย รู้สึกปลาบปลื้มมากที่ คนมามากมาย ต้องกราบขอบพระคุณใครคนหนึ่งที่เราคิดถึง ถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีเราในวันนี้ค่ะ ขอให้พวกเราสืบทอดเจตนารมณ์แล้วก็ ทำสมาธิให้สว่างไสวมีความสุข กระจายกันไปทั่วโลกค่ะ อยากจะฝาก ถึงใครคนหนึ่ง ว่าเรายังรอคอยท่านอยู่เสมอ แม้นอยู่ไกล ก็เหมือนอยู่ใกล้ ไม่เห็นหน้าแต่เห็นอยู่ในใจ คิดถึงจังเลยค่ะ
ทุกท่านคือบุคคลต้นบุญต้นแบบ ที่ทุ่มใจสร้างบารมีก้าวตามคำสอนของครูบาอาจารย์ด้วยความปลาบปลื้มปิติ ยอมส่งผลให้ผู้ถวายมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม แม้งานบุญครั้งสำคัญจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ภาพอันงดงามภาพบุญทุกภาพในวันนี้จะยังคงติดอยู่ในดวงใจของทุกท่านตลอดไป